สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พอๆกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทนทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ โอนเพิ่นเฮา เพิ่นเฮาเฮาเลยเพิ่นจำเฮาบ่ได้ คือตอนนี้นะครับ ทาง ทีมงานน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ เดินทางไปถึง สนามบินนาริตะเรียบร้อยแล้วนะครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนทางบ้านน้องอิงตอนนี้นะครับ มืดมาแล้วพี่น้องมืดมาแล้วเบิ่งแหน่โอ้ย รอบทิศทางเลยครับ ปิดม่านก่อน ก่อนอื่นขอปิดม่านก่อนนะครับ เพราะว่า เฮาบ่ฮู้ว่าฝนสิตกตอนใดนะครับ ต้องปิดม่านไว้ก่อนนะครับ กันลม โอน นี่ล้างรถไหมครับ พอแต่ล้างปื้อฝนก็สิตกใส่นะครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับหนึ่ง ล้างรถสองซักเสื้อผ้านะครับ มันสิเฮ็ดให้ฝนตกนะพี่น้อง <laughs> เบิ่งครับ บรรยากาศ นี่คือคลิปแรกของมือนี่นะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ เนื่องจากว่า ทาง ช่าง เหมยนะครับ ผิดกระบูนนะครับ พี่น้อง เป็นผิดกระบูนอย่างหนักนะครับ ก็เลย ไอ มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งซ่าแน่นะครับ อัปเดตให้เบิ่งครับ บรรยากาศ ช่างยังบ่เข้านะครับ สร้างมื้อนี้ยังบ่เข้าเนื่องจากว่า <coughs> ปูนที่เทพื้นยังบ่ได้อายุนะครับ ก็ต้องรอให้มันเสร็จตัวเต็มที่นะครับ ได้อายุของปูนเต็มที่ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ คืออายุของปูนที่มันจะเสร็จตัวเต็มที่นะครับ มันจะแข็งได้ที่มันแล้วเวลาเฮารื้อ ไม้ค้ำ หรือว่าไม้ตุ๊กตา อู้ยลมพี่น้อง ลมพัดเก้าอี้ปลิวมาเลยไหม เวลารื้อไม้ค้ำตุ๊กตาแล้วมันสิบ่พังบ่ทรุดนะครับ โอ้ยผุนนกเพิ่นเล่นลม มีความสุขหลายกับแม่นนกนี่ล่ะ ไปแล้วครับปิ้ว โอ้ยลมแบบนี้บ่ตกดอกถ้าลมแบบนี้ เบิ่งแล้ว ไอ้บุญรอด ไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อบุญรอดหือหือหือ หือ นี่ไอ้โดอยากเล่นนำเขา ไอ้โดอยากเล่นนำลูกชายใหญ่เพิ่น ลูกชายใหญ่เพิ่น อืม ลูกชายใหญ่เพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นหยอกพ่อเพิ่น เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ <laughs> พ่อลูกเขาเล่นกันครับ เอาลงเม็ดแล้วพี่น้อง ลมไปทางพุ่นนะครับ แต่ว่าฝนมาทางพี่ ลมกับฝนสวนกันครับตอนนี้ เอาเบิ้ง ตกบ่ตก มาแล้วครับ ลงเม็ดอย่างใหญ่ครับ ส่วนบ่าวโทนกับสิเขาห่มนะครับ พี่น้องบ่อยากยื่นกลาง กลางแจ้งปานใดนะครับ ฝน เมื่อวาน มี ไอ้ลูกปลาหมอคางดำนะครับ ได้แพร่กระจายมาฮอดศรีสะเกษแล้วนะครับ มีลูกเต็มเป็นฝูงบักใหญ่นะครับ พี่น้อง อยู่ในบ่อนี่ละ ปลาหมอคางดำนะครับ เอฟ ซี ว่ามันบ่แม่นบ่าวโทนมันคือปลานิลเพิ่นว่า <laughs> ถ้าแม่นบ่าวโทนพิมพ์ไปว่าปลานิลเพิ่นก็เพิ่นก็สิบ่โต้แย้งนะครับ ก็เลยพิมพ์ว่าปลาหมอคางดำนะครับเพิ่นก็เลยโต้แย้งมาว่ามันเป็นปลานิลเพิ่นว่า <laughs> เสื้อนะครับพี่น้องยังเหลือนะครับ เสื้อเจ็ดวันเจ็ดสีเหลืออยู่สี่สีนะครับนี่ตอนนี้ ตอนนี้เหลือสี่สีนะครับ และก็เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ทั้งสี่สีนะครับ สีชมพู สีโอรส สีเหลือง สีเขียวนะครับ นี่คือสีที่เหลือของไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ส่วนไซส์ L อยู่นี่นะครับ จะเป็นเสื้อยืด เสื้อยืดคอกลมรัตนาพรแบรนด์นะครับ สีขาวกับสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ L นะครับ ที่ยังเหลืออยู่ มาแล้วครับ เมื่อกี้ฝนมาแต่ทางนั้น บัดนี้มาทางพี่ครับ อวยไปอวยมาอยู่ครับ ลม ลมมันสิพาฝนอวยไปอวยมานะครับ แต่ว่าเม็ดใหญ่ครับพี่น้อง สังเกตมันลงน้ำครับ นี่ หน้าฝนต้องเป็นแบบนี้ครับ ครึ้มมาต้องตกทันทีนะครับ ถ้าครึ้มมาแล้วบ่ตกนี่ แสดงว่าบ่แม่นแนว ครึ้มมาต้องตกนะครับ นี่ แบบนี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สปิสกอนในพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ